ณ ดินแดนที่รายล้อมด้วยภูเขาและดอกไม้ เมืองชื่อว่าสันติสุข สันติสุข มีสุนัขลาบราดอร์สีทองตัวใหญ่นามว่า Max อาศัยอยู่ Max ไม่ใช่ลาบราดอร์ธรรมดา เขาตัวโตกว่าเพื่อนร่วมสายพันธุ์เล็กน้อย แต่ความใจดีของเขายิ่งใหญ่กว่าขนาดตัวหลายเท่า เขามีดวงตาที่เต็มไปด้วยความรัก และหางที่ส่ายไม่เคยหยุดหย่อน ราวกับเป็นเครื่องจักรแห่งความสุขเคลื่อนที่ ทุกเช้า Max จะตื่นขึ้นมาพร้อมกับแสงอาทิตย์ และวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าสีเขียว เขาได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีเยี่ยมจากเจ้าของที่เป็นอดีตนักกู้ภัย Max เรียนรู้การใช้จมูกอันน่าทึ่งของเขาในการค้นหาสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกบอลที่ถูกซ่อน หรือแม้แต่กลิ่นของความหวังที่จางหายไป แต่ในเวลานั้นสันติสุขยังคงเงียบสงบ ไม่มีใครคาดคิดว่าทักษะที่แสนวิเศษของ Max จะต้องถูกนำมาใช้ในสถานการณ์ที่น่ากลัวที่สุด Max ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในฐานะสุนัขที่น่ารักที่สุดในเมือง ไม่มีใครรู้ว่าภายใต้ความขี้เล่นนั้น เขามีหัวใจของวีรบุรุษผู้กล้าหาญซ่อนอยู่ รอคอยเพียงสัญญาณเรียกจากโชคชะตาที่จะมาถึง แล้ววันนั้นก็มาถึง ท้องฟ้าที่เคยสดใสพลันมืดมัว พื้นดินเริ่มสั่นสะเทือนรุนแรง จนบ้านเรือนสูงใหญ่พังครืนลงมาเหมือนของเล่น Max ที่กำลังเคี้ยวขนมอย่างสบายใจ ต้องผงะ ความสั่นสะเทือนดังสนั่นหวั่นไหว เสียงกรีดร้องของมนุษย์ ผสมกับเสียงอาคารที่ถล่มลงมาทำให้เมืองสันติสุขกลายเป็นซากปรักหักพังภายในไม่กี่นาที ความตกใจเข้าครอบงำผู้คน แต่ไม่ใช่กับ Max สัญชาตญาณที่ถูกฝึกฝนมาอย่างเข้มข้น ถูกจุดประกายขึ้นทันที ดวงตาของ Max ที่เคยเต็มไปด้วยความขี้เล่น แปรเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่นแน่วแน่ เขารู้ดีว่าถึงเวลาที่เขาต้องทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต Max ไม่รอช้า เขาฝ่ากองฝุ่นควันหนาทึบ และซากปรักหักพังที่เต็มไปด้วยอันตราย เขามุ่งหน้าไปยังจุดที่มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังที่สุด กลิ่นของความตื่นตระหนก ความเจ็บปวดและฝุ่นปูนคือสิ่งที่นำทางเขาไป เขาคือสุนัขกู้ภัยลาบราดอร์ผู้กล้าหาญที่กำลังจะเริ่มต้นภารกิจที่ไม่มีใครทำได้นอกจากเขา Max ใช้จมูกของเขาดมไปตามซอกซอนของซากปูนและเหล็กกล้าที่บิดเบี้ยว กลิ่นทุกกลิ่นมีความหมายสำหรับเขา เขามุ่งความสนใจไปที่กลิ่นของมนุษย์ที่ถูกฝังอยู่ Max ไม่สนใจกลิ่นอาหารหรือกลิ่นอื่น ๆ ที่เย้ายวนใจเลยแม้แต่น้อย ผ่านไปหลายชั่วโมง ภายใต้แสงแดดที่ร้อนระอุ และการค้นหาที่สิ้นหวัง ในที่สุด เขาก็มาหยุดอยู่ที่ซากบ้านหลังหนึ่ง ที่พังลงมาจนเกือบจะราบเป็นหน้ากอง เขาเริ่มเห่าอย่างไม่ลดละ พร้อมกับขุดดินเบาๆด้วยอุ้งเท้า นี่คือสัญญาณ เป็นสัญญาณที่บอกว่ามีคนอยู่ตรงนี้ ทีมกู้ภัยมนุษย์ที่กำลังหมดแรงตามมาอย่างรวดเร็ว พวกเขาเริ่มขุดและเคลื่อนย้ายก้อนหินขนาดใหญ่ตามคำบอกของ Max และแล้วพวกเขาก็พบเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่ง ที่ถูกซ่อนอยู่ใต้ช่องว่างแคบๆ เด็กหญิงคนนั้นปลอดภัย แม้จะอยู่ในอาการตื่นตระหนก เมื่อเห็น Max เธอก็ยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยน Max เลียมือเธอเบาๆ เป็นการให้กำลังใจ ความสำเร็จเล็กๆ ครั้งแรกนี้ เติมพลังใจให้ทุกคนรู้ว่า แม้ในความมืดมิดที่สุด ก็ยังมีแสงแห่งความหวังนำทางอยู่เสมอ และแสงนั้นคือลาบาดอร์ผู้กล้าหาญตัวนี้ เมื่อความสำเร็จครั้งแรกผ่านไป Max ก็ต้องเผชิญกับภารกิจที่ยากที่สุด ทีมกู้ภัยได้รับรายงานว่ามีกลุ่มคนติดอยู่ลึกใต้ซากอาคารขนาดใหญ่ที่ถล่มลงมาอย่างไม่สมบูรณ์ ทุกการเคลื่อนไหวอาจทำให้อาคารทั้งหมดพังลงมาทับได้ นี่คือโซนอันตรายสูงสุด Max ต้องคลานเข้าไปในช่องว่างที่แคบและมืดมิด ซึ่งมีแต่ฝุ่นหนาและกลิ่นอับของความสิ้นหวังเท่านั้น Max ไม่กลัวความมืด แต่เขากังวลถึงคนที่รอความช่วยเหลืออยู่ข้างใน เขาต้องใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่งยวด กลิ่นของมนุษย์ที่ติดอยู่ตรงนั้น จางมากจนแทบไม่ได้กลิ่น แต่ด้วยหัวใจของสุนัขกู้ภัยลาบาดอร์ผู้ไม่เคยยอมแพ้ เขาใช้เวลาดมกลิ่นอย่างใจเย็น ค่อยๆ เคลื่อนตัวผ่านเศษแก้วและเศษเหล็กที่บาดคม จนกระทั่งเขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาจากภายใน มันเป็นเสียงที่แสดงถึงความอ่อนล้าและความเจ็บปวด Max เห่าเบาๆ เพื่อส่งสัญญาณว่า ไม่ต้องกลัวนะ ฉันมาถึงแล้ว การกระทำที่กล้าหาญนี้ทำให้ Max ต้องเสี่ยงชีวิต แต่เขารู้ว่าความกล้าของเขาคือสิ่งเดียวที่ผู้คนเหล่านั้นต้องการในตอนนี้ หลังจากใช้เวลาหลายชั่วโมงภายใต้แรงกดดัน Max ก็ส่งสัญญาณสุดท้าย เขาเห่าเสียงดังและชัดเจนตรงจุดที่คนติดอยู่ แม้จะอ่อนล้าอย่างหนักตาม ทีมกู้ภัยใช้เครื่องมือหนักอย่างระมัดระวัง เพื่อเจาะอุโมงค์ขนาดเล็กไปยังตำแหน่งที่ Max ระบุไว้ และในที่สุดเมื่อช่องเปิดก็ปรากฏขึ้น พวกเขาก็พบผู้รอดชีวิตถึง3คนที่ติดอยู่ด้วยกัน พวกเขาอ่อนแอ แต่ยังมีชีวิตอยู่ ทันทีที่พวกเขาถูกดึงออกมาสู่แสงสว่าง เสียงโห่ร้องด้วยความดีใจก็ดังขึ้นไปทั่วทั้งพื้นที่กู้ภัย ผู้คนต่างร้องไห้ด้วยความโล่งใจ และขอบคุณอย่างสุดซึ้งต่อสุนัขลาบาดอร์ผู้กล้าหาญตัวนี้ Max เองก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากเศษซาก แต่เขายังคงส่ายหางอย่างมีความสุข ราวกับว่าความสุขของมนุษย์คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา Max ไม่ได้ช่วยแค่คน3คน แต่เขาได้เปลี่ยนแปลงบรรยากาศของความสิ้นหวัง ให้กลายเป็นความหวังที่สดใส การช่วยเหลือในครั้งนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถอันน่าทึ่งและความผูกพันระหว่างสุนัขกับมนุษย์ที่แข็งแกร่งกว่าสิ่งใดๆ เมื่อภารกิจกู้ภัยคลี่คลายลง Max กลายเป็นศูนย์กลางความสนใจ ทุกคนต้องการลูบหัวและกล่าวคำขอบคุณ แต่ Max ดูเหมือนจะรับรู้ถึงสถานการณ์ด้วยความถ่อมตัว เขาไม่ได้ต้องการชื่อเสียงหรือรางวัลใดๆ สิ่งที่เขาต้องการคือการอยู่เคียงข้างผู้คนที่ยังคงอยู่ในความทุกข์ระทม Max เดินไปหาผู้รอดชีวิตที่ได้รับบาดเจ็บและนั่งลงข้างๆ อย่างเงียบๆ เขาใช้จมูกดันมือของพวกเขาเบาๆ เพื่อให้กำลังใจ และใช้หางที่ส่ายอย่างนุ่มนวลส่งผ่านความรักและความอบอุ่น การกระทำเล็กๆ เหล่านี้มีพลังมากกว่าคำพูดใดๆสำหรับคนที่เพิ่งเผชิญหน้ากับความตาย Max ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือในการค้นหา แต่เขาเป็นนักบำบัดผู้ยิ่งใหญ่ สุนัขลาบราดอร์ผู้กล้าหาญตัวนี้สอนให้ทุกคนรู้ว่า แม้ในสถานการณ์ที่โหดร้ายที่สุด ความอ่อนโยนและการดูแลก็ยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด หัวใจสีทองของ Max ได้มอบความสบายใจให้กับผู้คนที่สูญเสียทุกอย่างไปกับแผ่นดินไหวครั้งนี้ อย่างไม่สามารถประเมินค่าได้ เรื่องราวของ Max สุนัขลาบราดอร์กู้ภัยผู้กล้าหาญถูกเล่าขานไปทั่วทุกสารทิศ ความสามารถและความเสียสละของเขาได้กลายเป็นตำนานที่สร้างแรงบันดาลใจกับเมืองสันติสุขที่กำลังฟื้นตัวจากหายนะ ผู้คนเริ่มสร้างบ้านใหม่ด้วยความหวังที่เปี่ยมล้น พวกเขาไม่ได้มอง Max เป็นเพียงสุนัข แต่เป็นทูตสวรรค์สี่ขาที่นำชีวิตกลับคืนมา การปรากฏตัวของ Max ทำให้ทุกคนเชื่อมั่นว่า หากเรามีความมุ่งมั่น และกล้าหาญเหมือนลาบราดอร์ตัวนี้ เราจะสามารถเอาชนะอุปสรรคใด ๆ ก็ตามได้ Max กลับมาใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิม แต่ความหมายเปลี่ยนไป เขาคอยเดินลาดตระเวนรอบๆเมือง คอยดูแลความเป็นอยู่ของผู้คนที่เขาได้ช่วยไว้ ทุกครั้งที่เขาเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของเหยื่อแผ่นดินไหว ความเหนื่อยล้าทั้งหมดก็มลายหายไป นี่คือเรื่องราวของลาบราดอร์ผู้กล้าหาญผู้ที่ใช้หัวใจที่บริสุทธิ์ และจมูกที่แม่นยำในการมอบของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด นั่นคือ ชีวิตและความหวังให้กับผู้คนในเมืองสันติสุข และเรื่องราวของเขาก็จะถูกเล่าต่อไปเรื่อยๆ เหมือนกับนิทานอมตะที่เต็มไปด้วยความสุขและความกล้าหาญ